สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาฝากกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ มาแล้วน้องแสนดี ทายาทคนแรก ลูกสาวเปาเอิร์ทหลังจากที่รอคอยกันมานานสำหรับลูกคนแรก เปาเอิร์ทจนกระทั่งเปาได้ตั้งครรภ์ลูกคนแรก และข่าวดีก็มาถึงแล้ว ในวันที่ 19 กันยายน เปาวลีก็ได้คลอดน้องแสนดี โดยเอิร์ธการได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า ที่พ่อแม่เคยบอกเราอยู่ตลอดเวลาว่า รักมากๆ ทั้งที่ก็ยังไม่เคยเห็น อ๋อ ตอนนี้เข้าใจแล้ว You are my sunshine เด็กหญิงแสนดีกิจเจริญ #แสนดี งานนี้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ต้องเห่อหลานสาวคนแรกอย่างเต็มหัวใจเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก็มีคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีอาทิ Congratulation มาแล้วน้องแสนดี เฝ้ารอตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ยินดีกับครอบครัวน้องเอิร์ธและขอต้อนรับหลานน้อยสู่ดาวโลกของเราด้วย ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะคุณพ่อ ขอให้คุณแม่คุณลูกแข็งแรง สมัครเป็นพี่เลี้ยงออนไลน์น้องแสนดีด้วยนะคะ น่ารักแข็งแรงแข็งแรงนะคะ หนูแสนดีของแม่เปาพ่อเอิร์ธทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับคุณเอิร์ธและคุณเปาด้วยนะคะ